Monster Hunter Story 2 ผลงานจากแฟรนไชส์ชื่อดังที่มาพร้อมกับ gameplay รูปแบบใหม่ ถ้าหากจะพูดถึงเกม MMORPG ที่หลายคนยกให้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมก็คงจะต้องนึกถึงแฟรนไชส์อย่าง Monster Hunter ที่ได้ฝากผลงานความสนุกให้กับแฟนเกมทั่วโลกอย่างยาวนาน จนกลายเป็นแฟรนไชส์ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับ Capcom อย่างมหาศาลเช่นกัน ในงาน Summer Game Fest Kick Off ที่ผ่านมานะคะ เราก็จะได้เห็นการเปิดตัวของ Monster Hunter Stories 2 Wings of Ruin แน่นอนว่ามันน่าสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเกมในภาคนี้จะมาพร้อมกับเนื้อหาและรูปแบบการเล่นที่สดใส แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Monster Hunter เอาไว้ค่ะ การเดินทางครั้งใหม่ในภาคนี้คุณจะได้รับบทเป็นลูกหลานของเรดหนึ่งใน Monster Rider ในตำนาน ซึ่งเป็นตัวเอกของภาคก่อนหน้านี้นะคะ นอกจากนี้เรายังได้พบกับเด็กสาวชาวไวเวเรียน ได้รับหน้าที่ดูแลไข่มังกรเลทรอสซึ่งเป็นตัวละครที่เป็นกุญแจสำคัญของเนื้อเรื่อง นั่นเพราะเขาได้ครอบครองหินวิเศษ Kinship Stone ที่สามารถสื่อสารกับมังกรได้ เส้นทางการผจญภัยของเหล่าตัวเอกในภาคนี้จะเป็นเช่นไร ก็ต้องรอติดตามใน Monster Hunter Story 2 นอกจากจะมีภาพที่มีความเป็นแอนิเมชันแล้วนะคะ gameplay ก็ยังจะเป็นรูปแบบ RPG Turn Based ที่ผู้เล่นจะได้รับอิสระในการปรับแต่งตัวละครและอาวุธต่างๆ มากมาย แม้ว่าคุณจะไม่คุ้นเคยกับเกมแนว RPG Turn Based แต่ก็สามารถสนุกกับเกมนี้ได้อย่างแน่นอน และถ้าคุณเป็น fanboy Monster Hunter แล้วก็จะยิ่งหลงรักโลกของเกมนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ และ monster แต่ละตัวที่จะได้เจอภายในเกมนะคะ ก็มีมากมายหลายตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนากาคูก้า ชินโอเกอร์ บาซิดิออส ทีเกรก คูชาลาดาโอลา เทออสตา เดียบอส บาเซลกิส มิซูซิเนะ และมังกรผัวเมียสุดโด่งดังอย่างลาทารอสและลาเทียน บอกเลยว่าแย้ทุกตัวที่มาในภาคนี้นะคะ เป็นเหล่าแย้ที่แฟนๆ Monster Hunter ทั้งรักทั้งเกลียดในเวลาเดียวกัน สำหรับสเปคขั้นต่ำนะคะ ที่เราจะสามารถเล่นเกม Monster Hunter ตัวนี้ได้นะคะ ก็จะเป็น Windows จะเป็น Windows 10 64 บิตนะคะ CPU เนี่ยจะเป็น Intel Core i5 3470 3.2 GHz นะคะ RAM ก็เป็น4 GB ส่วนการ์ดจอจะเป็น NVIDIA GeForce GTX 650 2 GB Hard Disk ก็จะต้องมีพื้นที่ว่างอย่างน้อยเนี่ย 28 GB ค่ะ ส่วนสเปคที่แนะนำนะคะ CPU เนี่ยจะเป็น Intel i5 4460 3.2 GHz หรือว่าเทียบเท่านะคะ ส่วน VGA เนี่ยก็เป็น NVIDIA GeForce GTX 760 2 GB ค่ะ ถือว่า Monster Hunter Story 2 กินสเปคไม่สูงมากนักนะคะ เรามีเซตแนะนำในราคานี้เลยค่ะ 8,990 ซึ่งสเปคตัวนี้นะคะก็จะเป็น Intel i3 10100F แล้วก็การ์ดจอจะเป็น GTX 1050 Ti รับรองว่าสามารถเล่นเกมนี้ได้อย่างแน่นอน ส่วนราคาของเกมนะคะ Monster Hunter Story 2 เนี่ย ถ้าสั่งซื้อล่วงหน้าเนี่ย ราคาอยู่ที่ 1,829 บาท สำหรับ Deluxe Edition นะคะ ถ้าเราสั่งซื้อล่วงหน้า เราจะได้ราคาที่ 2,173 บาท และก็ได้รับชุดแต่งกายพร้อมกับไอเทมอื่น ๆ อีกมากมาย หากใครที่ชื่นชอบโลกของ Monster Hunter ในรูปแบบเกม JRPG และอยากจะเปิดโลกของ Monster Hunter ให้มากขึ้น ก็ห้ามพลาดเกม Monster Hunter Story 2 ที่เตรียมวางขายบน PC และ Nintendo ในวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ค่ะ